19 แนวคิดการแก้ปัญหาในพื้นที่
ดังๆ
แนวคิดทฤษฎีในเรื่องต่างๆ ที่ได้ทรงคิดค้นสั่งสอนและทรงพระราชทานให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานเป็นประโยชน์ง่ายๆ ทรงได้ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี ทรงทำเป็นข้อความง่ายๆ ที่มีความหมายลึกซึ้ง ทรงบ่งบอกถึงวิธีดำเนินการไว้ด้วย และเริ่มจากปัญหาเฉพาะหน้าของประชาชน และงานของโครงการยังมีลักษณะของงานวิชาการอีกด้วย กล่าวคือจะมีโครงการวิจัยค้นคว้าและทดลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่วิทยาการที่ทันสมัยให้แก่เกษตรกรในการ วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในพระราชดำริ เพื่อศึกษาค้นคว้าทดลองเป็นการส่วนพระองค์เพื่อแก้ไขปัญหาหลักของเกษตรกร เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาและเผยแพร่แก่เกษตรกร
เรียบร้อยแล้วยังครับ
สวัสดีครับ